อยู่ไกลปานใดก็คือใกล้ล่ะพี่น้องเอ๋ย คิดฮอดหลาน ก็คอหากันกับหลาน บัดนี้ก็สอนหลานเต้นนั่นล่ะ ตัวน้อยๆก็เฮ็ดนำเด้พี่น้องเอ๋ย เบิ่งแหน่ จึงจึง จึงจึงจึง จึงจึง ตะรึงจึงชึง จึงชึง จึงจึงชึง จึงชึง จึงจึงชึง ตึงตึง ตะรึงจึงชึง จึงจึงชึง ติดติดตะรึงติดติด จึงจึงตะรึงจึงจึง ยายก็เมื่อยเด้พี่น้องเอ๋ยเนาะ หลานก็เต้นบ่เซา แต่ว่ายายนี่ตีเฒ่าแล้ว สิมาตึงชึง ตึงชึง จึงจึงตะรึงจึงจึงตะรึงจึงจึงตะรึงตึงจึง จึงจึงชึง จึงจึงจึงชึง ตัวน้อยๆก็เฮ็ดนำ ยายก็สอนก็เฮ็ดนำ ก็ม่วนนัวหัวม่วนกันไปสนุกสนานกันไปตามประสายายหลานนั่นล่ะ ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อยู่ไกลกันก็ได้ คิดฮอดหลานก็อยากกอดอยากหอมหลานคักแท้เด้ ก็ได้เฮ็ดตั้งแต่สอนหลานเต้น อีตัวน้อยๆก็เฮ็ดนำเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้น จิงจิงชิง จิงจิงตะลึง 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 จิงจิง จิงจิงจิงชิง จิงจิงตะลึง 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 จิงจิง มีเท่านี้ล่ะ เพลงก็ได้ ตึงตึงตะลึง ตึงตึงตะลึง ตึงตึงนี่ล่ะ จั่งสิสอนเพลงได้หลายเนาะ ตัวน้อยๆก็เต้นเป็นคัก ความฮักความคิดฮอดคิดถึงของยายที่มีต่อหลานนั่นล่ะ จั่งสิเฮ็ดจั่งใด ก็มีความสุขที่ได้โทรหาคอหาหลานล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไกลปานใดก็คืออยู่ใกล้ๆนั่นล่ะ มีความสุขคักล่ะพี่น้องเอ๋ย เอา แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาแค่นี้ล่ะ พุ้น ก็ยาวคักยาวแน่ดี อันวิดีโอที่ถ่ายก็ได้ ลูกสาวเพิ่นถ่ายหน้าจอมั้ง อัดวิดีโอหน้าจอมันก็บ่ได้ยินเสียงเนาะ ก็เลยต้องได้มาเว้ามาพากย์เอานี่ล่ะ จะเป็นตาอยากหัวอยู่ดอก เฮ็ดก็บ่เป็น ก็ครั้งแรกของชีวิตคือกันนี่ล่ะ ในการเฮ็ดก็ได้ ยายก็ได้ เบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ อีตัวน้อยๆก็เต้น จิงจิงชิง จิงจิงตะลึง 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 จิงจิง จิงจิงจิงชิง จิงจิงตะลึง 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 จิงจิง โอ้ยเนาะ มีความสุขขนาด พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆก็เต้นเป็นคัก กำลังหัดตั้งไข่พุ้น เพิ่นสิตั้งไข่โชว์ยายซั้นเด้พุ้น เทิงหันมาพองเต้น เบิ่งแหน่ พุ้น พุ้น ยายก็ว่า ตัวน้อยๆก็เต้น ความสุขของผู้เฒ่าผู้แก่ล่ะเนาะ เพลงก็บ่มีหยังดอก ตึงชึง ตึงชึง ส่ำซั้นล่ะ แนวสอนหลานก็ได้ หลานบ่ทันพอที่สิฟังเพลงได้เนาะพี่น้อง ก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะ เอา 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 พี่น้องเอ้ย เว้าส่ำนี้ล่ะเนาะ เว้าไปหลายก็หลายคือกับแก้นี่ล่ะเพิ่นว่า พุ้น เพลงสอนหลานก็มีตั้งแต่อันเดียวนั่นล่ะ จั่งสิเว้าว่าจั่งใดล่ะเนาะ ก็ลง <laughs> โอ้ย มีความสุขคักเด้เพิ่น เห็นหลานตัวน้อยๆก็หันมาเบิ่งเด้ ก็สิว่ายายเว้าหยังน้อ ก็สิว่า แต่ว่าคันพอได้ยินเสียงเพลงขึ้นน่ะ เต้นแล้วเด้ ตัวน้อยๆนั่นก็ได้ พองตะลุตน น้อยๆก็มีหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อย 8 เดือนหนึ่งเด้ เก่งหลาย ฉลาดหลาย ยายก็คิดฮอดคัก อยู่ไกลๆกันซะแล้ว จั่งสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้พ้อกันอีกล่ะกับหลานก็ได้ พุ้นล่ะ ให้เวลาเหมาะสมสมควรพุ้นล่ะเนาะ สิคิดฮอดปานใดก็อดเอาคือว่าล่ะ คิดฮอดแต่กอดบ่ได้คือว่าล่ะ ตัวน้อยๆก็สิคิดอยู่เด้พี่น้องว่าเป็นหยังยายคือเว้าตั้งแต่นำแท้ ยายคือมาอุ้มหนูแหน่ ก็สิว่า ปกติถ้าเว้าแล้ว ยายก็สิไปอุ้มนะ ก็สิไปอุ้มพาย่างพานั่นพานี่ บัดนี้ยายมีตั้งแต่เว้าซื่อๆ แต่ว่าคือบ่เห็น บางเทื่อก็งอแงอยู่เด้พี่น้อง ก็สิว่า เอ้า ยายคือเว้าดนแท้ พาหนูเต้นดนแท้ แต่ว่ายายคือบ่มาอุ้มหนู ก็สิว่าเนาะ ก็จั่งสิว่าจั่งใดล่ะ ตัวน้อยๆก็ได้ คิดฮอด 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 มีตั้งแต่คำว่า คิดฮอดคักฮอดแน่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าคิดฮอดหลาน จั่งสิเฮ็ดจั่งใด ก่อนสินอนก็คอหากันกับหลาน ได้เห็นหน้า เห็นพัฒนาการของหลาน ส่ำนั้นก็ดี ก็มีความสุขแล้ว มีเวลาก็จั่งสิไปหาเนาะ บ่แม่นใกล้ๆ แต่ว่าไกลปานใดก็คือไกลนั่นล่ะ ความฮักความคิดฮอดให้กันซุมื้อซุเว็น มีให้กันได้ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากบอกทุกๆคนว่านอนหลับฝันดีเด้อ ฝันได้เงินได้ทอง ตื่นขึ้นมาก็ได้เงินได้ทองกองเต็มบ้านเต็มเฮือน เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง หวัดดีจ้า